สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้าก่อนสิไปเบิ่งอีหล่ามาเบิ่งมาชมมันโคกหนองนาสาวทิลีก่อนเด้อจ้าเด้อให้ชมบรรยากาศเซิร์ฟๆจักหน่อยเนาะจ้าเนาะก่อนที่เฮาสิไปเบิ่งอีหล่าน้อยเอามาเบิ่งชมสวนทุเรียนสาวทิลีก่อนเด้อเพื่อนๆจ้า <laughs> อยากนำเสนอจ้ะอยากนำเสนอ อยากให้เบิ่งอันทุ่งนาจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็สระสระน้ำที่เราสิเตรียมไว้เฮ็ดสวนเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่มารับชมช่องสาวทิลีเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะมาชมไปนำกันเด้อเพื่อนๆจ้าสระน้ำเราก็เต็มแล้วเพื่อนๆจ้าเราสิปลูกทุเรียนเนาะจ้ะเนาะเราก็ปลูกไปแล้วล่ะจ้ะสักได้ทั้งทั้งตั้งแต่ต้นมาเนาะจ้ะเนาะได้สามเดือนกว่าๆแล้วเพื่อนๆจ้าโอเคจ้าเดี๋ยวเราไปชมอีหลานำกันเด้ออีหลาใส่ชุดงามงามมื้อนี้ปานเจ้าหญิงอั่นตุ๊กตาบาร์บี้เลยนี่ปะๆพี่น้องไปชมไปม่วนนำกันยาวนำกันเด้อมื้อนี้เพื่อนๆจ้าขอบคุณค่ะที่รับชมอันอันเบิ่งจบแล้วเบิ่งอันนั้นแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวทิลีนำแหน่เด้อขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนักร้องน้องใหม่มั่นใจนานเด้อแฟนให้มันให้แก่นจากจากแฟนๆขอความเห็นใจบ่ฮู้เป็นหยังลางเทื่อได้นั่งลีให้ลางเทื่อได้นั่งเสียใจนั่งร้องไห้อยู่หลังเวทีตาช่างกันแทงเด็กน้อยตาดำสมัยสิบหกปีขอโอกาสลูกมา เอฟ ซี จบดามาวันนี้
จะลูกไปใส่เดี๋ยวลูก เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอถ่ายรูปน้ำแน่
คงได้เห็นแสงตะเวนจ้าขอโอกาสลูกมา เอฟ ซี จบดามาวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็นแสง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 ตะเวนจ้า สายหมอด้านหน้าเว ก่อนก็แล้วกันนะคะเด้อ อันไหนขอเสียงทีมงานหน่อยค่ะ ขอบคุณความรักความเพลงก็แล้วกันค่ะ คิดถึงกอดไกลในสยามวิวงามงามเมื่อนี้เพื่อน้ำตาใส่ตาที่สองแม่น้ำโขงไม่ได้มา สาวผู้เคียงเมื่อนี้คนรักนา ยืนบนฟ้าคนเดียว มีไม่จอยผสมรองมองตา คำสัญญามีความหมายจักหน่อยให้มาสิหาแต่ผ่านแค่สีบ่ลงหอยตัวไอ้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็น ยืนไว้หน้าวิวพาแสงขึ้นยำเด่นเป็นแก้วปวดดาวมันเจ้าอยู่ใจนั่นน้องไว้มีไม่พ้นแทนเอิ้นว่าแฟนนั้นกันนั้นละเพิ่นว่าหาน้ำตาย้อยหลังเขาว่าพี่ลงไปส่งน้อง มา แห้งหน้าวันแดงโหราเบิ่งใหม่มาแต้มสดใส หมอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้หักหายถ่ายรูปว่าเป็นท่า ใจบ่มาแก่นคือสีแต้มหาเห็นไหมมันนาง่ายแต่น้อใจหายหมดความหมายคือบอกถึงแสงว่ามาก่อนแม่มันลาลอยทางไงผ่านแค่สี่สามพันปีบ่เลือนหายแต่ใจพ้นบ่ทันโดนจะเปลี่ยนไปบ่คิวโค้งกันเล่าไทยน้ำตาไหลคนยาวยาวเจ้าพี่น้องเจ้า ลมหนาวกับหัวใจ ลมหนาวกับหัวใจคือว่าคนที่ดึงก็ดึงหาอยู่อยู่แล้วผู้มันกว่าเจ้าเจ้าเจ้าหอเติมในการที่มีคนกันกันละให้โลกรู้ไม่เจ็บผู้เสื้อปีบัดช้ำชายที่ดำและฉันดำลงได้ คนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลาย ไปกันต่อในรอบนี้ก็แล้วกันค่ะเอาใจสายหมอด้านหน้าเวทีก่อนก็แล้วกันนะคะเด้อ เงียบหายไปเลยอุตส่าห์ไปซื้อที่
เพื่อนๆเบิ่งช็อตช็อตนี้เด้อมามาไล่เต็มคอมาไล่เต็มคอเพื่อนๆจ้ามาอีกแล้วมาไล่อีหลาหน่อย เต็มคอเลยจ้า อยู่หมอชิตสองจ้ะเพื่อนๆอันนี้ มาไล่เอ้ยมาไล่เต็มคอจ้าเพื่อนๆสะออนบ่สะออนบ่ คักคักคักอีหลาหน่อย เต็มคออีกแล้ว <laughs> นี่
ไปถ่ายกับผู้เอก ไป โอ้ยตอนแรกเป็นยังบ่มาคนหลอกคนลวง ตั้งแต่ผู้ชายใครจะชูชีพ มาพอแล้วคือเป็นแนวใหม่มาพอแล้วคือเป็นแนวใหม่อยากจับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้องเพียงกายต้องลอยอายอันว่าสงสารต้องให้มันพอพอที่สมที่เจ้า ท่านบ่เอาจากมาพอมามันสิเฮ็ดจังท่ามาลายดินและฟ้าพอแล้วมิ่งเฉยผู้ถูกเยยมันน้อยเหลือจะไปเสียแรงรอ ใจตัวขอแต่
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณสำหรับ อันเพื่อนๆที่เข้ามารับชมช่องสาวทิลีเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้เด้อจ้าเด้อ เพื่อจะได้รับชมคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะ ให้เป็นกำลังใจสาวทิลีที่จะทำคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า ฝากไว้นำแหน่เด้อเพื่อนๆ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแซบ้านแพง เอฟ ซี สาวทิลีเนาะจ้าเนาะ เป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้า